อ้าวเฮ้ยพวกเรา น้ำผึ้งกลับมาแล้ว
เฮ้ย
เป็นไงพึ่ง เหนื่อยไหม
เป็นไงบ้าง
มีของฝากไหม
กินข้าวมายัง
ทำไมกลับมาเย็นจัง
เล่นถามกันแบบนี้พึ่งก็ไม่รู้จะตอบใครก่อนดี
เออแกก็ถามจัง น้องก็เพิ่งกลับมาเหนื่อยๆ เนี่ยเอาของเก็บให้น้องหน่อยไป ไปสิ
ขอบคุณจ้ะ
พึ่ง ช่วยเล่าเรื่องปล้นเพชรให้พี่ฟังหน่อย
มันตื่นเต้นไหม
มันเอาเพชรไปได้ยังไง
มันหนีไปทางไหน
มันหนีไปได้ยังไง
อืม มันคงจะมีปีกบินแล้วมั้ง ถามแปลกๆนี่พวกเอง ไปหาอะไรให้น้องกินหน่อยไป ไป ฮะ ไอ้โจร SKYRAIDER มันชิงเพชรไปได้เหรอ
ถูกต้อง พอ SKYRAIDER ชิงเพชรไป พวกฉันและตำรวจก็ไล่กวดไปบนดาดฟ้า
โรงแรมที่แสดงเพชรสูงตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั้นไม่ใช่เหรอ
แล้วไอ้โจร SKYRAIDER มันก็จนแต้ม ถูกตำรวจจับ
หรือไม่ก็ตกตึกตายแล้วตำรวจปิดข่าว
ไม่ใช่ทั้งนั้น
นั่นสิ ตึกจะสูงสักแค่ไหน
SKYRAIDER ก็เอาอยู่
พวกแกนี่ไงวะไอ้โจร SKYRAIDER มันเป็นโจรนะเฮ้ยยังไม่เข้าข้างมันอีก
โจรดีมีคุณธรรมทำไมจะเข้าข้างไม่ได้
นั่นดิ ข่าวที่ SKYRAIDER เอาของมีค่าส่งคืนเจ้าของก็มีบ่อย
ๆมันน่ะสร้างข่าวปลอมกระบืออย่างพวกเองอ่ะก็หลงเชื่อมันไปได้
เองสองคนน่ะมันอคติเกินไป
อะไรไอ้ละคัง ใครอคติฮะ
ๆอ้าวพูดอย่างนี้หาเรื่องกันนี่หว่า
เอาล่ะพวกพี่ฉันจะกินข้าว
ได้ได้ปล่อยให้น้องกินก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
จะโทรก็โทรเลยสิเฮียทำอะไรอ่ะ ทำหน้าอย่างกับแมวตัวผู้คิดถึงสาว นี่เฮีย ก็เพราะเฮียเป็นแบบนี้ไงแล้วคุณพึ่งเขาจะรู้ไหมว่าเฮียเป็นห่วง
เพราะฉันชิงเพชรรัศมีจันทร์มาได้ คุณพึ่งถึงต้องตกงาน
คุณพึ่งเนี่ยเขาตกงานจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้เฮียตื่นตูมไปได้
ไปได้แล้ว
ฮะ ไปก็ได้ อุตส่าห์เป็นห่วง
ใครโทรมา ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพึ่ง ผมคมกฤษนะครับ
คุณกรีด
คุณพึ่งถึงบ้านนานหรือยังครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ผมเลยครับ ผมถึงตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วครับ
ร้อยเอ็ดเจ็ดยาน้ำให้รู้กันเอาไว้ ปล้นลอยฟ้า